ตอนที่1ระบบสร้างเกม ช่างเป็นชีวิตที่ซ้ำซากจำเจเสียจริง อเล็กคิดขณะที่เขาโค่นต้นไม้เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นจากความหนาวเย็น อเล็กเป็นชายหนุ่มที่สนใจเว็บโนเวนและเกมอยู่เสมอความฝันของเขาคืออยากตายในสักวันหนึ่งและย้ายไปอยู่ในโลกเวทมนต์ซึ่งเขาสามารถใช้เวทมนต์หรือสิ่งที่คล้ายกันได้เพราะชีวิตบนโลกนี้น่าเบื่อมากสำหรับคนอย่างเขาผู้ซึ่งไม่มีเงินและไม่มีเพื่อน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาตกลงไปในไซโลที่เต็มไปด้วยข้าวโพดในขณะที่ทำงานในฟาร์มที่เขาจ้างมาและสำลักตายอยู่ข้างใน การตายอย่างช้าๆและเจ็บปวดแต่มันทำให้อเล็กรู้สึกตื่นเต้นเมื่อนึกถึงความเป็นไปได้ที่จะได้อพยพไปยังอีกโลกหนึ่ง โชคดีสำหรับอเล็กมันเกิดขึ้นจริงแต่โชคไม่ดีที่มันไม่ใช่อย่างที่เขาจินตนาการไว้แทนที่จะปรากฏตัวในโลกแห่งเวทมนต์ยุคกลางดันเจี้ยนสัตว์ประหลาดหรืออะไรทำนองนั้นมันกลับปรากฏบนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ รอบตัวเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากกระท่อมไม้ซุงหิมะและต้นไม้ ในช่วง 2-3 วันแรกเขารู้สึกตื่นเต้นโดยจินตนาการว่าในช่วงเวลาใดก็ตามผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์ช่างตีเหล็กคนแคระหรือแม้แต่มังกรอาจปรากฏตัวให้เขาพบและเรียนรู้จากพวกเขาแต่โชคไม่ดีที่สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น วันนี้อเล็กอยู่บนภูเขาอันโดดเดี่ยวแห่งนี้เป็นเวลา1 เดือนโดยไม่ได้ติดต่อกับใครเลยและนั่นทำให้เขาแทบบ้า ในขณะที่กำลังเตรียมเนื้อกระต่ายให้กินในที่สุดก็มีบางสิ่งที่แตกต่างออกไปในชีวิตใหม่ของอเล็ก การดาวน์โหลดระบบเสร็จสิ้น เริ่มปฏิบัติการขั้นต้น อเล็กตกใจเมื่อเห็นข้อความเหล่านี้ ในที่สุด ฉันรอสิ่งนี้มานานมาก เขากรีดร้องด้วยความสุขในขณะที่เขาเริ่มเต้นเมื่อได้รับพรจากระบบในที่สุด ระบบเริ่มทำงาน บทนำเป้าหมายถูกเลือกให้ใช้ระบบเบต้าสำหรับผู้ใช้ข้ามชาติชื่อระบบยังไม่ได้รับการตัดสินใจแต่ผู้ใช้มีสิทธิ์เต็มที่ในการใช้คุณสมบัติทั้งหมด คุณสมบัติผู้ใช้จะใช้คะแนนการเล่นเกมเพื่อสร้างเกมใหม่ผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถรับไอเทมพิเศษเป็นรางวัลในเกมที่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ในชีวิตจริง เกมที่สร้างโดยผู้ใช้จะต้องสร้างผ่านแพลตฟอร์มที่ระบบจัดเตรียมไว้ให้เนื่องจากผู้ใช้ไม่มีคอมพิวเตอร์ผู้ใช้จะได้รับคอมพิวเตอร์เป็นของขวัญจากระบบผู้ใช้เท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึงเกมได้ระบบการพัฒนา ยิ่งผู้เล่นเล่นเกมของผู้ใช้มากเท่าไหร่ผู้ใช้ก็จะได้รับคะแนนการเล่นเกมมากขึ้นเท่านั้นความสามารถในการแปลงคะแนนการเล่นเกมเหล่านี้เป็นฟังก์ชันที่ซับซ้อนมากขึ้นสำหรับเกมหรือแม้แต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้เช่นเสื้อผ้าวัตถุความรู้ทุกอย่างพร้อมใช้งานสำหรับผู้ใช้ แต่ถ้า host ไม่สามารถสร้างเกมที่ถูกใจประชาชนได้น่าเสียดายที่เราจะต้องหา host อื่น หลังจากอ่านทั้งหมดนี้อเล็กซ์มีอารมณ์ที่หลากหลายในตอนแรกเขารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้รับระบบจากนั้นเขาก็รู้สึกเศร้าเล็กน้อยที่เห็นว่ามันเป็นเพียงระบบสำหรับใครบางคนเพื่อสร้างเกมแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็รู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งและพบว่าเขาทำได้ใช้คะแนนการเล่นเกมเหล่านั้นในเกมเพื่อที่เขาจะได้ทุกอย่างที่ต้องการรวมถึงความรู้ด้วย อเล็กมองไปรอบๆกระท่อมเล็กๆของเขาด้วยความตื่นเต้นและพบว่ามีคอมพิวเตอร์อยู่ที่นั่นจริงๆ มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างจากที่เขาจินตนาการไว้เล็กน้อย เพราะมันมีรูปลักษณ์ล้ำยุคและมีขนาดเล็กมาก แต่เมื่อเขาเปิดคอมพิวเตอร์อเล็กรู้โดยสัญชาตญาณว่าจะต้องใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างไร ซึ่งไม่ได้สร้างปัญหาใดๆให้กับเขา น่าเสียดายที่เขามีเพียง3โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ของเขา ผู้พัฒนาเกม การวิเคราะห์เกม ติดตามเกม แม้ว่าเขาจะค้นทั้งคอมพิวเตอร์แต่เขาก็ไม่มีโปรแกรมอื่นเลยนั่นคือเขาเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ในตอนแรกอเล็กรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเนื่องจากเขาเคยชินกับการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตในชีวิตที่แล้วแม้กระทั่งทำงานในฟาร์มแต่หลังจากใช้เวลา30วันโดยไม่ได้ติดต่อกับมัน โชคดีที่เขาไม่อึดอัดอีกต่อไปอเล็กคลิกที่แอป Game Developer ด้วยท่าทางระมัดระวัง หน้าต่างปรากฏต่อหน้าเขา คุณต้องการสร้างเกมสไตล์ใด RPG พื้นฐาน 5,000 คะแนนการเล่นเกม RPG ขั้นสูง 50,000 คะแนนการเล่นเกม Triple A RPG 500,000 คะแนนการเล่นเกม การผจญภัยขั้นพื้นฐาน 1,000 คะแนนการเล่นเกม การผจญภัยขั้นสูง 10,000 คะแนนการเล่นเกม การผจญภัย Triple A 100,000 คะแนนการเล่นเกม FPS พื้นฐาน 500 คะแนนการเล่นเกม FPS ขั้นสูง 5,000 คะแนนการเล่นเกม FPS Triple A 50,000 คะแนนการเล่นเกม เกมประเภทต่างๆ มากมายปรากฏขึ้นบนหน้าจอของอเล็กและในแต่ละตัวเลือกเขาจะเห็นว่ามีคุณสมบัติที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่นเกม FPS พื้นฐานมีช่องสำหรับสร้างแผนที่เพียงไม่กี่ช่องมีช่องสำหรับสร้างอาวุธไม่กี่ช่องและอื่นๆ ในฐานะ Triple A FPS ผู้ใช้สามารถสร้างแผนที่ขนาดใหญ่อาวุธต่างๆ มากมายและอื่นๆเมื่อถึงจุดนี้อเล็กก็ครุ่นคิดเล็กน้อยเขามีคะแนนการเล่นเกมเพียง 400 คะแนนในตอนแรกเขาคิดว่าเขาสามารถซื้อบางอย่างเช่นโทรทัศน์สำหรับห้องโดยสารของเขาหรืออาหารอร่อยๆได้แต่สำหรับแต้มการเล่นเกมจำนวนเล็กน้อยที่เขามีนั่นแทบจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เกมตกต่ำนับประสาอะไรกับเงินที่เหลือสำหรับเขาซื้อของให้ตัวเองขณะที่เขาดูรายชื่อหมวดหมู่เกมที่เขาสามารถสร้างได้อเล็กเห็นบางสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขา Sandbox พื้นฐาน 200 คะแนนการเล่นเกม Sandbox ขั้นสูง 20,000 คะแนนการเล่นเกม Triple A Sandbox 2 ล้านคะแนนการเล่นเกม นี่คือรูปแบบเกมที่มีความแตกต่างมากที่สุดระหว่างราคาของแต่ละรุ่นเป็นเกมที่มีโมเดล basic ราคาถูกที่สุดในร้านค้าพอๆกับเกมที่มีโมเดล Triple A แพงที่สุดในร้านค้า แต่อเล็กรู้สาเหตุของความแตกต่างของราคาอย่างมากระหว่างรุ่นต่างๆ นี้เป็นเพราะยิ่งเกม Sandbox ดีเท่าไหร่ผู้เล่นควรมีอิสระมากขึ้นดังนั้นเกมควรเสนอให้ผู้เล่นทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น เมื่อเห็นราคาต่ำของเกมอเล็กก็รู้ว่านี่จะเป็นโมเดลเกมที่เขากำลังจะสร้างประการแรก เพราะมันราคาถูกและประการที่สองเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรคือเกมในอุดมคติที่จะสร้างตั้งแต่แรก เป็นเกมที่สร้างไม่ยากในตอนแรก ไม่มีฟีเจอร์ที่ซับซ้อนมากมาย แต่ถึงแม้ว่ามันจะง่ายมาก แต่ก็ยังดึงดูดผู้เล่นจำนวนมากให้เล่นทุกวัน เมื่อคลิกเพื่อใช้โมเดล sandbox อเล็กเห็นว่าคะแนนการเล่นเกมของเขาลดลงจาก 400 เป็น 200 ใน 1 วินาที แต่เขารู้ว่าหากเขาสามารถสร้างเกมนี้ได้เขาจะได้รับรายได้มากขึ้นในอนาคต เกมที่เขย่าโลกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชอบเกมนี้ Minecraft ตอนที่ 2 การพัฒนา Minecraft การใช้ระบบการพัฒนาเกมนั้นง่ายกว่าที่อเล็กคิดไว้ ในตอนแรกเขากังวลว่าเขาไม่เคยเรียนการพัฒนาเกมมาก่อนเลยในชีวิตของเขาโดยเฉพาะการเขียนโปรแกรมแต่เมื่อโต้ตอบกับคอมพิวเตอร์ของระบบอเล็กรู้สึกว่าทุกอย่างง่ายกว่าที่เขาคิดไว้มาก ถ้าเขาต้องการไอเทมเพื่อทำงานแบบนั้นเขาแค่พิมพ์ว่ามันควรจะทำงานแบบนั้นและระบบจะเติมฟังก์ชันการทำงานตามที่เขาคิดไว้โดยอัตโนมัติ โดยใช้การพัฒนา Minecraft เป็นตัวอย่างเมื่อเขาบอกระบบว่าเขาต้องการให้บล็อกทรายและกรวดมีแรงโน้มถ่วงระบบจะตรงเข้าไปในความคิดของเขาและเข้าใจว่าเขาต้องการทำอะไร แน่นอนว่าเขาเคยคิดที่จะลองจินตนาการถึง Minecraft และบอกให้ระบบทำอย่างนั้นแต่ในการทำเช่นนั้นระบบได้ส่งการแจ้งเตือนถึงเขาซึ่งทำให้เขารู้สึกกลัวเล็กน้อย เพื่อเป็นตัวแทนของเกมหน่วยความจำ host อย่างสมบูรณ์จะต้องเสียค่าธรรมเนียมการเล่นเกม 50,000 คะแนนเนื่องจากฟังก์ชันหน่วยความจำ host นั้นล้ำหน้ามากจึงจำเป็นต้องอัปเกรดเกมเป็น sandbox ขั้นสูงซึ่งต้องการค่าธรรมเนียมการเล่นเกมอีก 200,000 คะแนน หลังจากเห็นข้อความนี้อเล็กเลิกขี้เกียจและเริ่มคิดถึงทุกแง่มุมที่เขาจะนำมาใส่ในเกมด้วยตัวเขาเอง เกมส่วนใหญ่ที่เขาสามารถทำได้โดยใช้ทรัพยากรพื้นฐานของระบบเนื่องจาก Minecraft ไม่ใช่เกมที่มีเนื้อหามากมายเขาจึงไม่จำเป็นต้องใช้คะแนนการเล่นเกมจำนวนมากในการพัฒนา แน่นอนว่าเป็นเพราะเขาตัดสินใจใช้เกมเวอร์ชั่นเก่า เกมดังกล่าวจะไม่มีการอัปเดตล่าสุดอย่างอัปเดตถ้ำอัปเดตเนเธอร์ อัปเดตหมู่บ้านและกองโจรแต่ก็ยังมีสิ่งต่างๆมากมายให้ใช้งานซึ่งล้ำหน้ากว่า Minecraft เวอร์ชั่นแรกๆในโลกก่อนหน้านี้มากอเล็กถามระบบบางอย่างด้วยความอยากรู้อยากเห็นระบบเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้เกมพร้อมให้ผู้เล่นพัฒนา mod เป็นไปได้แต่เนื่องจากเกมนี้ไม่ได้สร้างโดยใช้แพลตฟอร์มใดๆในโลกนี้ผู้ใช้จะต้องใช้ 50 คะแนนการเล่นเกมเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มการพัฒนา mod ก็ดี ฉันเห็นด้วยแม้ว่ามันจะแพงไปหน่อยแต่มันก็ยังจำเป็นสำหรับเกมนี้อเล็กพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ระบบคุณบอกว่าเกมนี้ไม่ได้สร้างโดยใช้แพลตฟอร์มใดๆในโลกนี้มันทำงานอย่างไรอเล็ก ถาม เกมได้รับการพัฒนาบนแพลตฟอร์มโลกที่พัฒนามากขึ้นซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและเวลาที่จำเป็นในการสร้างเกมจากคะแนน 200 คะแนนที่ใช้ในการเลือกรูปแบบเกม 50% ใช้เพื่อแปลงเกมให้เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นที่ยอมรับในโลกนี้ในขณะที่อีก 50% ใช้สำหรับฟีเจอร์ต่างๆที่ใช้ในเกม แพลตฟอร์มที่เป็นที่ยอมรับในโลกนี้อเล็กถามด้วยความขมวดคิ้วเขาคิดว่าเกมนี้จะเล่นบน PC หรือคอนโซล แพลตฟอร์มโลกขั้นสูงถูกสร้างขึ้นสำหรับการเล่นเกมที่ผู้เล่นถูกส่งไปยังโลกอื่นอย่างไรก็ตามบนแพลตฟอร์มนี้หากผู้เล่นเสียชีวิตในเกมเขาก็ตายในชีวิตจริงเช่นกันนั่นเป็นเหตุผลที่จำเป็นต้องแก้ไขแพลตฟอร์มนี้เพื่อให้มีเพียงมโนธรรมของผู้เล่นเท่านั้นที่เข้าสู่โลกของเกมและเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อให้ผู้เล่นกลับไปยังโลกเดิมหากเขาเสียชีวิตในเกม ขณะที่เขาอ่านข้อความนี้ที่ลอยอยู่ตรงหน้าเขาอเล็กรู้สึกว่าขนตามร่างกายของเขาลุกขึ้นเขาคิดว่าเขาแค่พัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขากำลังทำงานเกี่ยวกับโปรแกรมที่ส่งผู้คนไปยังโลกอื่นหากไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยผู้เล่นจะตายในเกมของเขาหรือไม่ โชคดีที่มีระบบรักษาความปลอดภัยนี้ดังนั้นอเล็กจึงมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเวลาผ่านไปเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะจินตนาการว่าการเล่น Minecraft ด้วยตัวเองจะเป็นอย่างไร เขาเคยเห็นวิดีโอของผู้คนที่เล่น Minecraft ใน VR ในชีวิตที่แล้วแต่ไม่มีใครชอบมันมากพวกเขาบอกว่ามันแปลกและน่ากลัวเกินไปผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับกล่าวว่าเป็นเพราะข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์ในขณะนั้น แต่ตามที่ระบบบอกอเล็กจะไม่ต้องกังวลกับข้อจำกัดนี้และสามารถสัมผัสเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยเหตุนี้เขาจึงยิ่งกังวลเกี่ยวกับการทำให้เกมดีขึ้น เพื่อเปลี่ยนแสงของเกมให้มีความสมจริงมากขึ้นเขายังจ่ายแต้มการเล่นเกมอีก50แต้มเพื่อเพิ่มชุดแสงและเงาให้กับโลกของเกมมันคงเป็นเรื่องแปลกมากที่จะเข้าสู่อีกความจริงหนึ่งและดวงอาทิตย์ก็อ่อนลงน้ำไม่มีแสงสะท้อน หลังจากนั้นกราฟิกก็น่าทึ่ง ปัญหาคือเมื่อเขาเริ่มรู้สึกว่าลืมบางสิ่งในเกมไป ฉันจะทำยังไงดีอเล็กถามตัวเองด้วยความเป็นห่วง เขาเล่น Minecraft มาหลายปีแต่การเล่นก็อย่างหนึ่งอีกอย่างที่ต้องจำทุกรายละเอียดทุกบล็อกทุกม็อบ จนกระทั่งเขารู้ว่าเขายังมีคะแนนฟรี100คะแนน ระบบมีอะไรที่ฉันสามารถทำได้เพื่อจำรายละเอียดทั้งหมดของเกมหรือไม่อเล็กถามอย่างเป็นห่วง ผู้ใช้สามารถซื้อแคปซูลความจำได้ด้วย50คะแนนแคปซูลนี้จะทำให้ผู้ใช้จดจำทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เฉพาะเจาะจงเป็นเวลา24ชั่วโมงหลังจากผ่านไป24ชั่วโมงความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งนั้นจะเริ่มเลือนหายไปหากผู้ใช้ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นอีก แต่ถ้าผู้ใช้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ต้องการจำจริงๆเขาก็สามารถจำสิ่งนั้นได้อีกแต่ไม่ใช่ง่ายนักปลอการใช้แคปซูลหน่วยความจำหลายอันกับบางสิ่งที่เฉพาะเจาะจงสามารถทำให้หน่วยความจำนั้นถาวรได้ การอ่านข้อความที่ลอยอยู่ตรงหน้าทำให้อเล็กยิ้มออกมาอย่างพอใจ เขายังสามารถบันทึกคะแนนการเล่นเกมได้50คะแนนหลังจากใช้ Memory Pod เขาซื้อแคปซูลและกลืนลงไปโดยไม่คิดซ้ำสอง ในไม่กี่วินาทีความทรงจำมากมายเริ่มผุดขึ้นมาในความคิดของเขาในตอนแรกมันเจ็บเล็กน้อยแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย จนกว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับความทรงจำนั้นได้อย่างสมบูรณ์และกลับไปพัฒนา Minecraft อเล็กมุ่งมั่นที่จะเล่น Minecraft ให้เสร็จในคืนนี้